รัฐบาลเลือกตั้งกับรัฐบาลทหาร
เออ
ครับ
การแทรกแซงการปิดกั้นมีทุกรัฐบาลแหละแต่วิธีการต่างหากที่มันต่างกันยุคทหารนี่คือโอเคเขาอาจจะมีการใช้
อืม อืมอืม อืม
IO มา
อืม
จัดการเราบ้างถ้าเรานั่นเขาใช้เขาปิดเลย
IO เขาง่ายๆเลยเขาประกาศออกวิทยุประเทศไทยเลยว่าชายคนนี้นางสาวคนนี้เนี่ยนะตั้งข้อหาแล้วจับเลย
จับเลย ตอนม็อบ63ไงคะที่ว่ารัฐบาลออกคำสั่งแล้วก็จะปิด5เพจ
อืมอืม อันนั้นยุคตุลุงตู่
เยาวชนปลดแอกยุคลุงตู่แต่โชคดีตอนนั้นเราสู้แล้วก็
อืมอืมอืม
มีคำสั่งศาลมาคุ้มครองแต่รัฐบาลเลือกตั้งพรรคการเมืองมันมีวิธีการ
อืม อืม
sanction
มากมาย
ไม่ตรงมาถึงเราหรอกบก.ช่องนู่นนี่
อืม
เขาจะกดดันนักข่าวก่อนนะใครวะใครสั่งมึงมาวะ
นั่น
อ่า
ก็มีกระซิบไปเอาไปถึงเจ้าของอ่ะ
ในความรู้สึกแยมนะคะเรื่องสื่อการอยู่ในรัฐบาลพรรคการเมืองเนี่ยแย่กว่า
<laughs> เพราะเขามีลูกเล่นและเขามีผลประโยชน์และเขามีเครือข่ายเขาเนี่ยสั่งบริษัทที่ลงโฆษณาทั้งหลายแหละ
มาถึง อ๋อโฆษณา
yes